เฮามาเบิ่งฝรั่งปูพื้นกันเนาะจ้ะ สิใส่แบบลามิเนตแทนกระเบื้อง อันนี้ก็คือด้านล่างนี่สิเป็นไม้เด้ แต่เขาสิเอาไอ้แผ่นดำๆนี่มาปูทับไม้อีกทีหนึ่ง นี่ อันนี้คือไม้ แล้วเขาก็สิเอาดำๆมาปูทับ อีกที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดจังใดต่อ เบิ่งฟังทางนี้เด้อจ้ะ ฟังทางนี้มันก็สิเป็นพื้นไม้เห็นบ่ จักหน่อยเขาก็สิเอาอันสีดำๆเนี่ย สีดำๆแบบเนี่ยคือโฟมอ่ะมาปูทับไม้ แล้วบัดนี้ก็สิวางลามินาต แผ่นลามินาตที่เพิ่นเตรียมมาเนาะจ้ะนั่นล่ะคืออุปกรณ์ของเพิ่นที่เพิ่นสิทำ เพิ่นสิเอา อันสีดำวางก่อน แล้วก็เอาลามินาต วางทับเพื่อที่ว่ามันสิได้ตรงเพิ่นว่าบ่เบี้ยว ฝั่งนั้นกับปูเป็นสีดำ คือกันหมดเด้อจ้ะ ฝั่งนี้ก็เริ่มปูแล้วไปเบิ่งใกล้ๆ มันคือกระดาษเนาะ What this one paper or not?
Ja, nee, cover.
Cover.
Ja.
ตัดคือกระดาษแปะแปะพื้นไม้ แล้วเพิ่นก็สิเอาแม็กยิง Not see. วิธีการปูพื้นของฝรั่ง เขาสิเอาไอ้ แผ่นสีดำๆมาล้องก่อนแล้วก็จังปู
Ja, beter andersom.
Deze what you call?
Laminaat.
ลามินาตแผ่นลามินาต
And this is, yeah, I don't know, cover or so.
ข้าง ล่าง
But first you put this one, huh? When you have like small up and down, he makes straight, huh?
ข้างล่างนี่ก็เป็นไม้แล้วก็สิปูอัน นี้อีกทับหนึ่ง อันดำๆนี่ เขาเอิ้นอีหยัง
Nou, dat kan wel mooi zo.
เขาปูแผ่นสีดำๆข้างล่างก่อนบ่แม่นว่าให้บ้านมันอุ่นเด้จ้ะเขาปูให้มัน ตรงเพิ่นว่า ฝรั่งว่า
Nou, zo moet het worden, hè? It has to go like this.
ฝรั่งมา
Look nice or not?
Yeah, wait a minute.
Sure, later, very beautiful.
ฝรั่งว่าใส่แผ่นสีดำๆก่อนแล้วบัดนี้ปูแผ่นลามินาตมันสิได้ตรง You think you put this foam under and then make space, yeah?
Yeah.
เพิ่นว่าเพิ่นใส่สีดำๆข้างล่างเพิ่นว่ามันสีไอเวลาปูลามินาตมันก็สิเฮ็ดให้ตรงนะบ่เบี้ยวบ่หยัง วิธีปูพื้นของฝรั่ง เฮามาเบิ่งวิธีการปูกระเบื้องของฝรั่ง
Nou, zo, hè?
คือของคนไทยบ่
Mooi of niet?
Heel mooi.
A little bit.
ของบ้านเฮาอาจสิปูบ่ใส่แผ่นดำๆเนาะบ่รู้คือกันเพราะว่าพี่บ่เคยเห็นแต่ของฝรั่งเพิ่นสิใส่แผ่นดำๆก่อน แล้วก็ปูลามิเนตทับลงไปอีกทีหนึ่ง
Yeah, there we have problem. Because of this. Nou, daar mag nog wel iets uit, hè?
But you not glue, yeah? Only
Nee.
fix together.
Ja. Zo doe je dat.
ตรงบันได เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นบ่ได้อันตอกตะปูหรือว่าบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะแต่ว่า มันมีล็อกของมัน เบิ่งความแตกต่าง บ้านเฮากับบ้านเพิ่นเขาเฮ็ดคือกันบ่
And later put kit around, huh?
อืม
And then it's fixed.
Kit.
And
What kit? เอาไว้ข้อเหรอ
ja, siliconen kit.
ซิลิโคน kit เพิ่นนะอ๋อเพิ่นบ่ตอกตะปูแต่เพิ่นสิใส่ซิลิโคน kit
20.7.
ไม่ตอกตะปูแต่ใช้ซิลิโคน kit
Die is perfect.
Fit enough.
Hm? What enough?
Oeh, dat komt wel weer
ฟิตขนุ
raar uit. Nou ja, er moet wel een heel klein stukje bij.
บ่รู้ว่าบ้านเฮาปูคือบ้านเขาบ่เนาะปูลาบินาต I don't know Thailand they do like this or not.
What?
Like you do or not?
Yeah, laminaat. They do always like this.
Yeah. Yeah. ฝรั่งว่าเฮ็ดคือกันพะนะแต่บ่รู้ว่าแม่นบ่
But normally they do here, they glue something, huh? But I do kit, but much better.
Yeah.
But Nou, mooi zo.
วิธีของเพิ่นสิคือของไทยเฮาอยู่มั้งเนาะ
Also good to lay down and they can.
Yeah. ดีนะฝรั่งทำเป็นเนี่ยถ้าได้จ้างเขานี่หมดเงินหลายบาทเด้นี่น้อยๆจังซี่บ่แม่นว่าสิถูกๆเด้อพี่น้องหมดหลายเด้นี่น้อยๆจังซี่อยู่เมืองนอกเฮ็ดน้อยๆแน่ๆนี่กระจายบักหลายเลยเด้ดีฝรั่งเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นก็ประหยัดงบไปแต่ใช้แรงงานเฮาเอาเพิ่นก็เอาวันหยุดมาเฮ็ดต่อเติม
17. 17, 3.
วันปกติก็ไปทำงานถ้าได้หยุดก็จังมาเฮ็ด
Ja, dat kan. Het is gewoon wel vlak, lijkt het.
มันก็เลยใช้เวลานานเนาะเอาเวลาว่างมาทำทีละนิดละหน่อยก่อนไปทำงานก็ทำได้นิดหน่อยวันหยุดก็ทำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
Och, jeetje, hoe kan dat nou? Not can put inside.
This not fit bigger.
Ja, nee, I have to put out here. So I have to measure, honey. First measure now everything. I make this last part because I need some small here. And then put out.
มันก็ทำยากอยู่เด้อเนาะพี่น้อง
Then I put out whole floor.
ต้องวั
I put inside and then ting, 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 and then we can put here again.
ดขนาดว่ามันพอดีบ่
Big,
หลังจากที่
big hole.
เพิ่นปูแผ่นลามิเนตแล้วเพิ่นสิยาแนวแบบนี้เนาะจ้ะยาแนวเอาเลย
Now, second one almost finished.
อันนี้หลังจากที่อันปูลามิเนตแล้วเด้อ ก็สิใส่ยาแนวเอา Normally how they do, somebody they also do with small wood.
Yeah, but I don't like wood. Because this wood always go loose and never, never nice later. Kijk wat een troep, hè. So this much better.
ใส่ยาแนวแล้วมันก็สิแน่นเนาะฝรั่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักอันที่ว่าเอาแผ่นน้อยๆของไม้มาแปะแหมเพิ่นบ่มัก
Zo, wat is dat toch allemaal?
เพิ่นยาแนวเอาเลยเพราะว่าถ้าเอาอันน้อยๆมาแปะเขาเอิ้นอีหยังล่ะ บ้านเฮา เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักมันหลุดแหม กะสิประมาณนี้แล้วเพิ่นกะสิต้องยาไปเรื่อยๆเนาะจ้ะจนว่าสิครบห้อง บ้านเฮาก็สิทำคือกันนี่ล่ะมั้งคิดว่าเนาะ ก็ต้องใส่ยาแนวแล้วก็สิใส่อันนั้น ไม้ ตีฉาบบ่ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไปให้มันทั่วห้องเลยเด้อจ้ะแบบนี้เลยไปทั่วห้องเลย ใส่ยาแนวเอา ทำไปเรื่อยๆจนกว่าสิหมดเนาะจ้ะ จริงๆมันก็คือต่อจิ๊กซอว์เนาะไม้ลามิเนต คล้ายๆกับเฮาต่อจิ๊กซอว์ มันสิมีล็อกของมันมันสิมีล็อกของมันเนาะจ้ะ เฮ็ดให้มันเข้ากัน ปูแล้วมันก็งาม สิประมาณนี้ ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello.
Finally finish.
Yes, I finish laminate, laminate, laminate.
Are you happy?
Yeah, sure. But everything many work.
โอเค ฝรั่งว่า ดีใจที่เสร็จแล้ว How long we busy here?
I put out the roof last summer. So July, I think.
I think 2 years though now.
Nee, 1 year, 3 months.
นี่เด้อจ้ะ ข้างในกับประมาณนี้
1 year, 3 months.
อันนี้จะทำเป็นห้องนอนนะคะ
So.
ส่วนด้านนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกด้านหนึ่ง ห้องน้อยๆนี่ละเฮ็ดแล้วว่าเป็นจักเทีย ส่วนด้านนี้เราก็จะทำเป็น ห้อง ทำงานผู้จัดการนะคะ ที่เหลือกะสียาแนวนะจ๊ะ ปู
But yeah, not
พื้นลาพินาศ
take many time with full-time job.
ที่เหลือก็จะทำยาแนวนะคะเหลือแต่ยาแนวเนาะค่ะที่นี่ก็ ขึ้นบ้านใหม่ได้เขาอยู่ บ้านใหม่ บรรยากาศด้านนอกนะคะ บรรยากาศด้านนอกก็ สวยงามลมพัดวอยๆ วันนี้ฝนตกด้วยจ้ะ บ้านน้อยเรือนหอเถ่าเงาะกระรจนา เรือนหอเท่ารถเถ่าเงาะเรือนหอเถ่าเงาะ กำลังเตรียมเก็บอุปกรณ์แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว You want to say something?
Bye bye, doei doei. <laughs> Nee, but nothing to say. We have to put kids
Yeah.
and later really finish.
เพราะว่ามันยังบ่ทันแล้วดีเนาะเดี๋ยวกะสิยาแนวน้ำขอบกะ สิ
But it was many work, sure. Huh? With full-time job, you cannot work every day.
เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแต่ยามว่างเนาะ I say we can do when we free, when you free from
Yeah, from when I not work, I can do some, but you also want to relax sometime, huh?
yeah. Yeah.
You cannot only work all your life. But sure, this also many work.
Okay.
Because we also put here all this lead inside, huh?
Yeah.
It was many work. Nou ja.
ถ้าจ้างเขานี่หมดหลายเด้อจ้ะพี่น้อง
And then also
ถ้าจ้างเขานี่หมดหลาย
the painting, many work. Nou ja, all this.
อันนี้เฮาก็เฮ็ดเอาเอง
But also construction, many work.
เฮ็ดเอาเองตามมีตามเกิดตามสภาพ
With wood, with window, electricity we do first.
<laughs> เบิ่งสุดผู้จัดการ
Electricity we do first. Nou ja.
โอเค
We have many choice now, we can use many.
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิอัน ยาแนวแล้วแล้วผลจังสิแล้วเนาะจ้ะ Say goodbye.
Doei doei.
<laughs> บายบายค่ะ
See you later.
จ้า